สวัสดีค่ะ မင်္ဂလာပါ။ ဒီနေ့ สีจริงပေါ့နော်။ ဆေးတကယ် ဆေးသုတ်တော့မှာပေါ့နော်။ ပြီးခဲ့တဲ့အပတ် น้ำยาသုတ်ပြီးပြီ။ น้ำยา ဒုတိယ ที่สองက รองพื้น ตอนนี้ที่สาม สีจริง ฝ้าเพดานและผนังนะครับ อ้าว ก่อนจะดู กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ผมนะครับ ให้กำลังใจผมนะครับ มา จะกลิ้งสีละ อ้าว กลิ้งฝ้าก่อนนะครับนะ เห็นไหม เห็นไหม ทาสีฝ้าภายนอก สีจริงกับสีรองพื้นมัน เวลากลิ้งมันเหมือนกันหมดนะครับ แต่มันต่างกัน สีแต๊กับสีรองพื้นแค่นี้มาได้นะครับ ကဲ အမျိုးတို့ရေနော်၊ ဒါကတော့ ဆီဆေး တကယ်ဆေးပေါ့နော်။ မနေ့နေ့က ခံဆေးနဲ့ น้ำยาနဲ့ သုတ်ပြီးပြီ။ ဒီနေ့ကတော့ ဆေးတကယ်ပေါ့နော်။ ခဏနေ အရောင်တက်ရင်တော့ ဖြူဖွေးနေမှာပဲ။
โอเค ဒီမှာနော် ဒါတော့ တကယ်ဆေးပေါ့နော်။ ဒါ ဒီလိုလိမ်း ကျွန်တော် ရိုက်တိုင်း ရိုက်တိုင်း ပြပါတယ်ပေါ့နော်။ မလာ ဒီမှာ ကီး ဒါတော့ สีသဲပေါ့နော်။ ผมชื่อช่างหม่องนะครับ อ้าว สีသဲกับ สีจริงกับสีรองพื้น วิธีกลิ้งมันเหมือนกันหมดนะครับ โอเค เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นแล้ว โอ้ เดี๋ยวภายในถ้ากลิ้งน้ำยารองพื้นสีจริง ผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมทุกท่านทุกคนนะครับ บ๊ายบาย